ใช่ ๆ ๆ เหมือนที่เราให้มันสำปะหลังเขมรเข้ามาขายในไทยนะ
เออใช่ เออใช่
ของเขาถูกเนาะอาของไทยถูกเนาะ
อ่าของเขาถูกใช่
อ๋อ เวียดนามก็กินแต่เนื้อด้วยแหละเนาะ ครับผม มิน่าล่ะตลาดเราถึงมีแต่เวียดนามเนาะ น้อยนะกัมพูชาที่จะมาซื้อวัวเรานะ
อ่าถ้าคนไทยของถูกนะวิ่งหนีนะไม่ซื้อเลยเลี้ยงก็ไม่มีใครเลี้ยงเลย
เอาดี ๆ
อ่า
<chuckles>
ของถูกคนไทยไม่ซื้อถ้าของแพงเนี่ยดันกันซื้อเลยแย่งกันซื้อเลย
อา อา
แพงขายได้
อา
ถูกไม่มีคนซื้อน่ะ
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงน่ะดูอ่ะอ้ว
คู่ละ
นี่
หกพัน ใช่ไหม เอ๊ยคือคู่ละ
อืม
เก้าพัน นะ
อืม
ยังไม่มีคนซื้อนะ
เออ
ถ้าเมื่อก่อนเนี่ย
หมื่นห้าหมื่นหกแย่งกันซื้อเลย
อืม ถ้าปกติแล้วถ้าไปนี่ประมาณเท่าไรครับ สอง ตัวนี้
นี่ผมก็ว่าหมื่นขึ้นขึ้นไม่รู้จะได้ไหม
<chuckles>
หมื่นกี่ร้อยไม่รู้
อืม แต่
กะวะ
ครับผม แต่เราได้มา เก้าพัน นะคุณอานะ
ครับ
โอ้โฮ ขนาดว่าในฮ้อยยังออกปากเองเลยนะว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ทุกวันนี้วัวเยอะเหรอครับคุณอา
วัวล้นตลาด
โอ้ มิน่าล่ะเขาถึงไม่ง้อเนาะ
ไม่บางที่ขนาดนี้เขาก็ขายจริงๆนะหมื่นเอ็ดหมื่นสองเนี่ย
อา
ในตลาดเขาขายแล้วเขาว่าบางทีก็ขนมาเขาว่ามันมันหมดเยอะเขาออกตัวไป
อา อา ถ้าขนกลับก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหม
ตาย อืม
ก็ยอมขาดทุนเนาะ สวัสดีครับคุณอา <giggles> อันนี้คือวัวของคุณอานะ
ครับ ครับ
มีทั้งหมดกี่ตัวนี่
แปดเก้าตัวเลย
แปดเก้า ตัวนะ เลี้ยงมานานแล้วหรือยังครับ
เลี้ยงเรื่อยๆ
อย่าบอกนะว่าเป็นนายฮ้อย ซื้อมาขายไป อ๋อ เป็นยังไงบ้างครับตลาดทุกวันนี้
เออตะวันตะวันนี้มันยากแหละ
<chuckles> นายฮ้อยถึงกับออกปากว่ายากเลยเนาะ
พวกเวียดนามมันซื้อถูก
คนที่มาซื้อวัวจากชาวบ้านไปไม่ได้ตั้งใจอยากจะซื้อถูกนะ
ใช่แต่ทางหน้ามันถูก
เวียดนามนะ ทำไมเขาถึงมีโอกาสได้มากดราคาเราจังเลย
นี่ อย่างนี้มันก็ให้หมื่นหนึ่งขายได้บ่
ไหนพาผมไปดูหน่อย
เมื่อวานมันให้หมื่นหนึ่ง
ตัวขนาดนี้นะ
เออเมื่อวานมันให้หมื่นหนึ่งผมไปซีคอนว่าหมื่นหนึ่งได้ไหมผมว่าไปเลยไปเลย
เฮ้ย วัวไม่ผอมนะ
ไม่พร้อมแล้วมันก็มันต่อเล่นอ่ะมันไม่ซื้อหรอก
คือถ้าเกิดเราขายหมื่นหนึ่งมันก็จะเอา
เอาดิ
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ขาย
มันก็ไม่เอา
โอ้ สภาพนี้ หมื่นห้า หมื่นสาม หมื่นสอง ได้นะ
เออหมื่นสามหมื่นสี่น่าจะได้แต่ว่ามันให้หมื่นหนึ่งอ่ะ
คุณอาก็เลยว่าไปไปไปเลย
เออไม่ขายหรอก
ถ้า ทำไมในฮ้อยเวียดนามถึงสามารถกดราคาชาวบ้านเราได้เยอะจังเลย
ไม่คือว่ายังไงก็ขาย
อ๋อ
เอาไปแล้วยังไงก็ขายรอบนี้ไม่ขายรอบหน้าก็ขาย
โอ้ คำพูดนี้ดีครับ
เออ
ถูกต้องเลยถ้างั้น
เพราะต้องขายออกไปเอาทุนไปซื้อตัวใหม่
เข้าใจ เข้าใจครับ
อย่างนั้นก็ไม่มีเงินเดินอ่ะใช่ใช่
อื ม เขาก็เลยคิดว่า
เออ
พูดหยาบๆเนาะ ไม่ขายให้ผมแล้วคุณจะขายให้ใคร
ครับ ใช่มันมีแต่เพื่อนมันเต็มสนาม
ทุกวันนี้นะ
อืม
อ๋อ
อยู่ตลาดการช่างประมาณสามสิบกว่ารายมั้ง
เป็นสาขาเดียวกันเลยนะ
อืมมันต่อให้กันอ่ะ
อ๋อแสดงว่ามันคุยราคากันมาก่อนแล้วสิ
ไม่มันซื้อมันซื้อไม่หนีกันนะ
อ๋อ
เพราะมันซื้อเป็นกลุ่มของมันอยู่แต่ว่าถ้าถ้าขายถูกมันก็แย่งกันซื้อถ้าขายแพงมันก็เดินเล่นนะ
อืม <laughs> ใช้คำว่าเดินเล่นได้เลยนะ
อืม
ไอ้ถูกๆนี่คุณอาเคยเจอตัวละเท่าไหร่ครับ
ไหน
วัวน่ะที่ไปดูที่ตลาดมาน่ะถูกๆเลยนะ
ถูกถูกมันมันมีตั้งแต่สองพันขึ้นนะวัวทุกวันนี่สามพันสี่พันนะ
ไอ้สองพันนี่ตัวขนาดไหนครับคุณอา
ขนาดนี้
ลูกวัวนะ
ครับลูกวัวสองพันห้าสาม
อ๋อกี่เดือนกี่ปี
มันห้าหกเดือนแล้วเนาะ
บางทีก็สามเดือนสี่เดือนเนาะนี่สองตัว
อันนี้คืออ้วนแล้วนะ
ครับ
ให้ผมไล่จากข้างหลังให้ไหมเฮ้ยอ๋อสองตัวนี้คืออ้วนแล้วนะ
ครับกลางๆไม่ถึงกับอ้วนอ่ะ
พอดูได้เนาะ
ครับ
คุณตาขุนหัวหารหรอหรือว่าไงพวกนี้
ไม่เลี้ยงธรรมชาติ
เลี้ยงหญ้า
ครับ
คุณตาบอกราคาได้ไหมคุณตาเอามาเท่าไหร่
ไหน
เนี่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้ผมซื้อมาแพง
อ๋อ
ซื้อหมื่นสี่
หมื่นสี่ตัวนั้นแหละครับ
ตัวนั้นมันก็ตัวเท่ากันราคาเดียวกัน
อ๋อสภาพอ้วนแบบนี้ไหมตอนที่ซื้อมาอ๋อหมื่นสี่แสดงว่ารอบนี้น่าจะต้องเจ็บตัวแหละ <laughs> ผมว่านะ
เจ็บตัวเมื่อวานมันให้พันห้าตัวนั้นตัวนี้มาให้หมื่นหนึ่ง
พันห้าคือ
หมื่นหมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นหนึ่ง หมื่นห้าร้อย
หมื่นพันห้า
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
เออตัวนั้นมันว่า
เราซื้อมาหมื่นห้านะ
เออมันมัน
อ๋อ
เอาไม่ได้เลย
รอบที่แล้วเอาไปกี่ตัวครับ
เอาไปนัดละสามสี่ตัวแล้วแต่ซื้อได้
เราขนกลับมากี่ตัว
บางทีก็ถ้าไปรอบสองก็เทโละ
รอบแรกไปนี่ก็คือถ้าไม่ได้เอากลับมาก่อน
ครับ
ตั้งหลักก่อน
เออหาหาเพื่อนมาดึงหาตัวอื่นมาดึง
อ๋อรอบสองไปยังไงก็ต้องเผาแล้วนะยังไงก็ต้องขายนะ
<laughs> อ่า ถ้ามีคนให้ก็ขายไม่มีก็อย่างว่าแหละ
เห็นเขาบอกว่าถ้าเราไปขายที่ตลาดเนี่ยช่วงเช้าๆนี่เขาจะมาไว้เลยใช่ไหม
ไม่เช้าเช้ากับบางทีแค่ตอนขณะนี้เขาซื้อแล้ว
เย็นๆนี่แหละครับอ๋อ
เขาซื้อตั้งแต่บ่ายสองอ่ะ พอเช้าเช้านี่มันเลือกซื้อเอา
ครับผม
แต่ว่าผมไม่อยากไปไปมันได้นอนบางทีไม่ได้ขายมันก็แวบนะ
อืม ครับผมครับผมคือต้องเอาไปสภาพพร้อมๆเลยเนาะ
มันยุบ ต้องนอนคืนนี้เขาก็ไปตีสามตีสองตีสาม
อ๋อคุณอาจะไปตีสามตีสองไปขายที่ตลาดไหนครับนี่
ครับ ตลาดส้มปล่อย
ส้มปล่อยอ๋อส่วนมากเวียดนามก็จะมาซื้อที่ส้มปล่อยนะครับผมแล้วสายพันธุ์ไหนที่เขาชอบซื้อกันครับคุณอา
เล่
ชาโลเล่แต่ในคอกนี้มีแต่บรามันหมดเลยนะ
ครับ เออไม่มีเล่
โอ้แต่แปลกเนาะชาวบ้านเราก็เลี้ยงแต่บรามันนะ
แต่แต่ว่า
ชาเล่หายากนะ
ซาลาเล่เขา เนื้อมันแน่นหรือไงไม่รู้เขาจะชอบเล่ก่อนถ้าไม่ไม่มีเล่เขาจะใส่บามันอ่ะ
อืม อ๋อ ครับผม จริงๆเนี่ยชาเล่นี่ ผมดูเนาะเนื้อเยอะจริงๆนะ แต่ว่าบราหมันนี่อาจจะเป็นความชอบของคนอีสานบ้านเราเนาะ
รู้จะขายได้ไหม
<laughs> ตัวนี้เปิดใจเลยนะผู้ชมครับ คู่ละ เก้าพัน บาทนะ
อ่า
ตัวผู้กับ
ตัวเมียกับตัวเมีย
อ๋อ ตัวเมียสองตัวเลยเหรอ
ครับ
ซื้อมา เก้าพัน บาท
ใช่ ไปขายไม่รู้จะได้กันไหมหรือเปล่าไม่รู้
เอาถ้าปกติแล้วถ้าไปนี่ ประมาณเท่าไหร่ครับสองตัวนี้
นี่ ผมก็ว่าหมื่นขึ้นขึ้นไม่รู้จะได้ไหม
<laughs>
หมื่นกี่ร้อยไม่รู้
อืม แต่
กะวะ
ครับผม แต่เราได้มา เก้าพัน นะคุณอานะ
ครับ
โอ้โห ขนาดว่าในฮ้อยยังออกปากเองเลยนะว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ทุกวันนี้วัวเยอะเหรอครับคุณอา
วัวล้นตลาด
โอ้ มีหน้าล่ะเขาถึงไม่ง้อเนาะ
ไม่บางที่ขนาดนี้เขาก็ขายจริงๆนะหมื่นเอ็ดหมื่นสองเนี่ย
อ่า
ในตลาดเขาขายแล้วเขาว่า บางที่ก็ขนมาเขาว่ามันมันหมดเยอะเขาออกตัวไป
อ่า อ่า แต่ขนกลับก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหม
ตาย อืม
ก็ยอมขาดทุนเนาะ อันนี้คือเหตุผลหนึ่งนะที่นายฮ้อยเรา ซื้อวัวชาวบ้านถูกๆนะ เพราะว่าไปมันไม่ได้จริงๆเนาะ ใครจะเอาของที่ไปแล้วขาดทุนเนาะคุณอาเนาะ
บางที่ขนาดนี้ก็แม่บางคนก็ให้สี่พันห้าพันนี่ มันซื้ออือบางคนมันขายจริงๆนะไม่รู้เขามาจากไหน
นี่นะ
เขาขาย นี่แม่ลูกนี่แม่ลูกหกพันนั่นนั่น
ไหน
แม่นั่นลูก
ไอตัวเล็กตัวนั้นน่ะ
เออนี่แม่มัน
อ๋อ
ไม่รู้จะจะขายได้ไหมนี่
คุณ แป๊บหนึ่งนะ
เออ
เอาถ้าเมื่อก่อนปกติราคาดีๆเนี่ยเท่าไหร่
ราคาหมื่น เอ็ดหมื่นสองแล้วแต่ก่อนเดี๋ยวนี้มันไม่ได้
อ๋อ อันนี้คือแม่ลูกหกพันบาทนะ
ลูก
อืม แต่แม่ก็ดูมีอายุเหมือนกันนะ ครับผม นี่คุณอาซื้อมาแถวบ้านเรานะ อ๋อ วัวเยอะ คนซื้อก็หน้าเดิมๆ ทีมงานเดิมเลยใช่ไหมในห้อยนี่
ใช่ มันก็ไปเรื่อยๆมันมีคนแปลกหน้ามาเหมือนกัน
อ๋อ แล้ววัวกระโดนเขายังซื้อกันอยู่ไหมครับทุกวันนี้
เขาก็ซื้ออยู่
ราคาดีไหมไอ้วัวพื้นบ้านเราเนี่ย
มันมีเดี๋ยวนี้เขาหาเขียงก็หาแต่วัวเล็กนะวัวรุ่นนั้นนะ
อ๋อ
เขาไม่หาวัวในรุ่นนี้เขาก็หาแต่ว่าหมื่นกว่าเขาไม่เอาแถวในบ้านเราเนี่ย
อ่า ทำไม
ขายเนื้อไม่ได้หรอ
อ๋อ
หาแต่สี่ห้าพันเจ็ดพันลงแปดพันลงเนี่ย
เขียงเนื้อทุกวันนี้นะ
ใช่ เขาว่าบางวันเอาพันห้าก็ยังไม่ได้เลยนั่งทั้งวันสองพันก็ไม่ได้อืมขายเนื้อไม่ออก
ทุกวันเนี้ยโอ้ อืม แต่เนื้อมันก็ราคาแพงจริงๆนะ
เนื้อมันก็ เขาขายอยู่สีขอมวันสองร้อยเท่าไหร่ไม่รู้
อ๋อ
ขายในตลาดเลย
ครับผม คุณอาผูกสองตัวหนึ่งหลักเหรอ ไม่พันกันเหรอครับ
มันคอกเดียวกัน
ไม่พันนะ อ๋อ ครับผม
เกือบตัวนี้แหละ ซื้อซื้อเพื่อนเดียวกัน
อ่า
ซื้อเพื่อนเดียวกันเห็นใจเขาซื้อมาเพลง
อ๋อ ความเห็นใจนะ
อืมไม่ บางทีเขาก็เคยขายให้เราว่าเวลาได้ก็ได้เวลาไม่ได้ก็ไม่ได้
อ๋อ จังหวะที่ได้เราก็ได้นะ
อืมใช่
จังหวะที่ เยอะขัด
ไม่หวังหวังเอาตัวใหม่นะ
อืม อาศัยพึ่งพาอาศัยกันนะ
อ่า ครับ
ครับผม ถ้าเราจะไปเอาของเขา
อืม
มันน่าจะได้ไปได้แค่ครั้งเดียวเนาะ
เออบางทีมีอะไรเขาก็ให้กิน
อ่า
มันลูกเกรงใจมันซื้อมาขาดทุนเลยเลย
<laughs> ลำบากตรงนี้นะ ลูกเกรงใจนะ
เออ
และไอ้พวกตรงนี้ล่ะครับคุณอาคืออะไร
ไหน ว่าจะเข้าขุน
จะเข้าขุน ทำไมถึงว่าจะเข้าขุนครับ
จะเอาไว้กินอาหารนะ
อัดอาหาร
กินหัวอาหาร
แล้วจะเอาไปขายที่ตลาดเหรอ
เออให้มันกินก่อน สองเดือนวะสามเดือนวะ
ขุนแล้วยังตอนนี้
ยัง
เพิ่งเข้าเหรอ
เออเพิ่งเข้ามา
คุณอาตั้งเป้าไว้สองเดือน
สองเดือนหรือไม่รู้แล้วแต่ตัวบางตัวมันก็อ้วนเร็วบางตัวก็ไม่อ้วนนะ
อ๋อ ลงหัวอาหารเลยนะครับ ผมอยากจะมาดูจังเลยว่ามันจะได้กำไรไหมเนี่ย คุณอาคิดว่าได้ไหม
ก็ไม่รู้เลย บางที่ก็ได้บางที่ก็ไม่ได้
ได้เพราะว่าอะไรครับตอนที่ได้
คือมันมันอ้วนเร็ว
อ๋อ
หมดอาหารน้อยอ่ะ
ครับผม แต่ถ้าไม่ได้ล่ะ
ไม่ได้ก็เข้าเนื้อ
<laughs> คุณอาซื้อมาแพงไหมพวกนี้
คู่นี้สามหมื่นห้า
นี่นะ
อ่า
เข้าไปได้ไหม
เข้าได้
มามาพาผมมาดูหน่อย
ดีกว่าของพ่อตา
<laughs>
ตัวละหมื่นห้า
คู่นี้เนี่ย
เออ
สามหมื่นห้า
เออ
ถ้ามันทำแบบอ้วนๆเลยอะ
มันก็ฉีดบำยาบำรุงไว้
ไม่ มันจะได้ราคาเท่าไหร่ ถ้าอ้วนเลยเนี่ย
อ้วนเลยก็ไม่ไม่ถึงสามก็เกือบแหละแต่ละตัวนะ
โอ
สอ้งหมื่นห้าสองหมื่นหก
ถ้าอ้วนนะครับ แต่เรา
ถ้าอ้วนถ้าถ้า ก้นมันเต็มก็น่าจะเลขสามตัวนี้ แต่ตัวนี้ไม่น่าน่าจะไม่ได้
อ๋อ ครับผม
แต่ว่าแล้วแต่ราคาทุกวันมันไม่แน่นอน
อืมอืม
บางทีเราว่าได้เขาไม่ซื้อก็เหมือนเก่า
อ๋อ แต่อย่างน้อยถ้าอ้วนเนี่ยเป็นต่ออยู่แล้วนะ แต่ถ้าผอมๆไปแบบนี้นะครับ เป็นยังไง
มันก็
ถึงสองหมื่นไหม
ไม่ถึงหรอกแต่ละตัวไม่ถึง
อ๋อ ไอ้ตัวนั้นก็ไม่ถึงเหมือนกันนะ
ไอ้นั่นหมื่นสามพันห้า
ซื้อมาหมื่นสามพันห้า
ไอ้นี่ หมื่นพันนี่
หมื่นพัน ขนาดพูดเสียงเบาแล้ว <laughs> หนึ่งหมื่นหนึ่งพันอืม
อืม
แต่ตั้งใจว่าจะขุน
ผลทำสี่ตัวนี่
ครับผม สังเกตนะ วัวที่ขุนคือวัวโครงใหญ่หมดเลยนะ ทำไมถึงเอาวัวโครงใหญ่ขุนครับคุณอา
มันอ้วนแล้วมันโต
อ๋อ
ตัวเล็กมันอ้วน มันอ้วนกับมันเล็ก
ก็ไม่ได้ราคานะ
เออ
ครับผม คุณอาเป็นนายฮ้อยมากี่ปีแล้ว
เป็นตั้งแต่อายุยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเดี๋ยวนี้ก็ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดแล้ว
โอ้ เกือบสามสิบปีนะ
อืมแต่แต่ยังซื้อตัวขาดทุนเรื่อยอยู่
<laughs> เพราะอะไรถึงยังซื้อตัวกัน
ไม่ก็เขาก็เลี้ยงมานานบางทีเขาซื้อมาแพงก็ลูกฮึดมันมีอ่ะ
อ่า อ๋อ
เออ บางทีว่าแต่เหลือสี่ห้าร้อยเอามามันเข้าเนื้อนะเรากะน้อยไป
อืมอืม
ทีนี้มันเขาข้างหน้าเขาไม่ช่วยนะ
อืม คือเวียดนามมาซื้อไปเนี่ยสมมติสมมติว่าซื้อหมื่นหนึ่งนะคุณอานะเขาจะไปต่ออีกได้เท่าไหร่
ไม่รู้ คือว่าเขาค่ารถค่าอะไรเขาไปขึ้นเพขึ้นอะไรอีก
อ๋อ คนเวียดนามซื้อไปขุนหรือไปซื้อไปทำเนื้อเลย
น่าจะถ้าอ้วนๆนะน่าจะไปไปเนื้อนะเขาเขาซื้อไปขายทางเขาแหละ
ประเทศเขานะ แล้ววัวเวียดนามไม่มีเหรอครับ
ไม่รู้ของไทยมันถูกมันก็มาซื้อของไทยแหละเนาะ
อ๋อใช่ใช่ใช่เหมือนที่เราให้มันสำปะหลังเขมรเข้ามาขายในไทยนะ
เออใช่ เออใช่
ของเขาถูกเนาะอ่าของไทยถูกเนาะ
เออของเขาถูกใช่
อ๋อเวียดนามก็กินแต่เนื้อด้วยแหละเนาะครับผม มีนาล่ะตลาดเราถึงมีแต่เวียดนามเนาะ น้อยนะกัมพูชาที่จะมาซื้อวัวเรานะ
ถ้าคนไทยของถูกนะวิ่งหนีนะไม่ซื้อเลยเลี้ยงก็ไม่มีใครเลี้ยงเลย
เอาดี
ของถูกคนไทยไม่ซื้อถ้าของแพงเนี่ยดันกันซื้อเลย
ๆอ่ะ
แย่งกันซื้อเลย
อ่า
แพงขายได้
อ่า
ถูกไม่มีคนซื้อน่ะ
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงน่ะ ดูอ่ะอ้ว
คู่ละ
นี่
หกพันใช่ไหมเอ้ยคือคู่ละเก้าพันนะ
อืม อืม
ยังไม่มีคนซื้อนะ
เออ
ถ้าเมื่อก่อนเนี่ย
หมื่นห้าหมื่นหก แย่งกันซื้อเลย
อืมผมว่าชอบทำอะไรตามกัน สุดท้ายก็เจ๊งยกขบวนนะ ของคุณอา
ทำไม่ได้
คนกลางเนาะ น่าจะไม่ค่อยเจ็บตัวเท่าไหร่นะ
อืม
เคยมีโอกาสซื้อตัวใหญ่ๆแพงๆมาเลี้ยงกับเขาบ้างไหม
ไม่ไม่เคยซื้อเลยแต่ก่อนก็ซื้อสี่ห้าหมื่นขายได้สามหมื่นก็ขี้เกียจ
อ๋อ จับวัวมาดีกว่านะผมว่าเนาะ
เล่มตัวสองร้อยสามร้อยไป
อืม